เดี๋ยวนี้ไม่ทัดมือแล้วนะ มีไม้โอบกันเลยนะแม่นะ ขอบคุณค่ะ ต่อมาคุณดีค่ะ คุณดี คุณดีขึ้นมาเลยคุณดีอยู่ทางด้านไหนคะคุณดี คุณดี มาดามมิ่งค่ะ มาดามมิ่ง มาดามมิ่งค่ะ โอเค มาดามมิ่งนะคะ สวัสดีค่ะมาดาม คำถามค่ะ มะขาม มะขาม ภาษาอีสานเรียกว่าบักฮุงแมนบอ หนึ่งสองสาม มาดามมิ่งเอาถ่ายภาพเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามจะมีแต่เกี่ยวกับผลไม้ท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นเทศกาลผลไม้นะฮะเขาจะทำเกมเป็นคำถามน่ารักน่ารักแบบสไตล์
ขอบคุณค่ะคุณดีอยู่ไหมคะคุณดี คุณดีอยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่นะ
เมืองผลไม้ประมาณนั้นนะครับ
เอาล่ะ นะคะ ต่อมา ต้าวหยองไม่อยู่ไหมไม่อยู่กับตัวเองไหม ทีเนี้ย สับปะรดภาษาอีสานว่าไง
บักนัดครับ
บักนัดใครเป็นชาวจังหวัดระยองบ้างมาสอนต้าวหยองพูดสับปะรดภาษาระยองหน่อยมีไหมคะสับปะรดอันนี้คือบักนัด ภาษา
มาฟังกันนะครับไม่ก็ไม่รู้จริงๆนะอันนี้ว่า
สับปะรดภาษาอีสานว่า บักนัดนะคะ
อีสานเรียกบักนัดนะครับ
ภาษาระยองก็สับปะรดเช่นเดียวกันแต่ไปฟังสำเนียงค่ะสำเนียงของภาคของจังหวัดระยองสวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
ภาษาระยองจะเรียกว่าอะไร
สาครค่ะ พี่สาครสอนต้าวหยองพูดสับปะรดภาษาระยองหน่อยสับปะรด ลองพูดดิ
สับปะรด
เอาใหม่ใหม่ฟังใหม่หนึ่ง สองสาม สับปะรด
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
สับปะรด
อ๋อเอาใหม่
ทำไม
ฟังใหม่ฟังใหม่ฟังใหม่หนึ่ง สองสาม สับปะรด
มันเหมือนภาษาอังกฤษเลย
สับปะรดเอาใหม่นะคะเดี๋ยว
สับปะรดสับปะรด สับปะรด
หนึ่งสองสามสับปะรด
สับ
หนึ่ง
สับปะรด
หนึ่งสองสาม
สับปะรด
สับปะรดปรบมือค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีรางวัลมอบให้นะคะเอาต้าวหยองมอบทุเรียนให้พี่สาครไปเลยขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะสับปะรดสับปะรดเดี๋ยวคุณแม่เอาไปเล่นได้
เหมือนภาษาอังกฤษเลย
สับปะรดเป็นสับปะรดนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีค่ะค่ะพี่สยามเชิญเลยค่ะ มา อ่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ถ่ายภาพเลยนะคะท่านต่อไปคุณสมปองค่ะคุณสมปอง ท่านต่อไปค่ะ คุณตู้ค่ะคุณตู้ คุณอายค่ะ คุณสายค่ะ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ ถ้าไม่อยู่เรียนเชิญสปอนเซอร์ผู้ใจดีผู้สนับสนุนในการจัดงานด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะเกรซของเรานะคะเรียนเชิญเลยนะคะ พี่ชาตรีและพี่ภัทราพรค่ะร่วมถ่ายภาพนะคะกับต้าวหยองเลยค่ะเป็น top spender นะคะ ผู้ที่ช้อปปิ้งภายในศูนย์การค้า
ออกเสียงประมาณว่าเป็น สับมรดมะรดประมาณเนี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
<coughs> เป็นเสียงว่าสับมัดสับมรด
นะคะเดี๋ยวคุณณภาพรอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะ ของศูนย์การค้าจะมอบนะคะทุเรียนคุณรักค่ะ ขอบคุณค่ะเอาถ่ายคู่ต้าวหยองเข้ามาด้วยต้าวหยองเข้ามาด้วย เดี๋ยวผู้จัดการฝ่าย ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวนี้พวกเราขยับมาใกล้ๆหน่อยค่ะขยับมาใกล้เดี๋ยวต้าวหยองหันมาทางพี่ลูกเสือนะคะเราขยับมาใกล้ๆทางต้าวหยองนะคะต้าวหยองอาจจะนั่งบนเวทีอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะพูดพวกเรามาใกล้ๆกันหน่อยค่ะพวกเรามาใกล้ๆกันหน่อยเร็วแม่ๆเข้ามาหน่อยแล้วไปดึงภาพนะคะจากเพจ Facebook นะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองมืดๆหน่อยนะคะมืดๆหน่อยนะมืดๆหน่อย นะ แม่ๆมาใกล้ๆได้เลย
พ่อมาแล้วครับไปช็อปแอบไปช็อปมานะ
นี่
เดี๋ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บงานแป๊บนึงนะครับ
เอาหน่อยนะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่า mini heart นะคะแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ money ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย วิดีโอนะ bye ได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ภาพกันได้ขอบคุณค่ะ นะคะเดี๋ยวเราให้ต้าวหยองฝากผลงานนิดนึงนะคะผลงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างติดตามเราตอนนี้ไม่ค่อยมีแต่ผลงานที่เป็นแดนเซอร์ค่ะเรายังโพสต์แบบว่าหลากหลายด้วยกันมีอะไรบ้างนะ
ได้ครับ
ก็เร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีผลงานทางช่อง8นะครับผมไอ้หนุ่มรถไถนะครับแสดงคู่กับพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับผมแล้วก็น้องเรนลี่นะครับผมก็จะมีนางเอกอีกศิลปินอีกมากมายเลยนะครับผมแล้วก็จะ
ค่ะ
ผลงานเพลงตัวเองที่ผมปล่อยไปแล้วก็จะเป็นเหลือใจได้ว่าครับผม
ค่ะ
ก็จะมีถ่ายไม่ใช่ก็จะมีภาพยนตร์ถ่ายไปแล้วเป็นฮักเจ้าอีหลีแล้วก็จะมีหอแต๋วแตกแหกโควิดที่ผมไปเล่นอาจจะมีซีนเล็กๆที่ผมเล่นอยู่ในนั้นนะครับผม
เดี๋ยวไปที่ห้องก็ได้ครับได้ครับ
ค่ะก็ติดตามกันได้หรือว่าเข้าไปติดตามเราทาง
ทางเพจก็ได้ครับผม Facebook ก็ได้ Facebook ก็จะเป็นต้าวหยองยุคลเดชระเบียบวาทศิลป์ครับผมถ้าเป็น Facebook ก็จะ
เดี๋ยวน้องเสร็จงานเดี๋ยวจะลงจะให้เปิดให้ถ่ายครับ
เป็นต้าวหยองยุคลเดชปัจฉิมครับ ตอนนี้
TikTok นะ TikTok
TikTok ก็จะเป็นต้าวหยองช่องจริงดูจากผู้ติดตามครับ
อันนี้ท้ายสุดนี้มีใครอยากสนใจอยากจะเป็นชั้นที่สี่กับดิฉันไหมคะชั้นที่สี่มาเดี๋ยวชั้นที่สี่มาเลยแน่ๆมาเดี๋ยวขอ music อีกรอบหนึ่ง อันนี้ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าคะไหนนะคะ พ่อ ถ้าพ่ออยากจะได้แดนเซอร์รุ่นสวยเวอร์ ถูกค่ะรุ่นเบญจเพสนะคะโค้งสุดท้ายพ่ออยู่ไหนนะ ไลฟ์สดอยู่ไหนไลฟ์สดพ่อถ้าพ่อต้องการนะคะพ่อคะ นี่ค่ะพร้อมค่ะพร้อมเอา music มา
รอแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่ง
รอเพลงก่อน
ฉันเชื่อกว่าจะได้เต้น กว่าจะเข้าห้อง เออเออ อ่ะ เออ แล้วกว่าจะเข้าห้อง แดนเซอร์สี่คนนี้ลมจับ หน่วยพยาบาลเตรียมยาหอมยาลมยาหม่องด้วย
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ เต้นแอโรบิกเหรอ
ขอบคุณค่ะลำดับนี้นะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณแก๊งแดนเซอร์เรามากลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะคุณ
ที่
ศักดิ์สิทธิ์ทองประสานค่ะผู้จัดการฝ่ายนะคะแผนกอาคารของศูนย์การค้านะคะขึ้นบนเวที
โอ้ได้เมื่อบ้านดูบ่ล่ะ ผู้จัดการ ครับครับ
ร่วมถ่ายภาพกับต้าวหยองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแก๊งทุเรียนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมอบตอนหลังเดี๋ยวมอบตอนหลังให้คุณโอเคค่ะ
แม่รถแม่รถแม่แม่รถเอาแม่บอก เออ ก็บ่ได้กลับบ้านเลยจิบัตรอยู่พี่เลยจิบัตร
หนึ่งภาพก่อนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งภาพผู้ที่ได้ทุเรียนถือทุเรียนมาร่วมกันนะนี่คือภาพก่อนถือทุเรียนนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ โอ้อยู่อำเภอเมืองเขาอยู่ปะ
ต่อมาค่ะแก๊งทุเรียนค่ะผู้บริหารยืนอยู่ต้าวหยองยืนอยู่แก๊งทุเรียนสี่ท่านเมื่อสักครู่นี้
โอ้ยขอบคุณหลายเลยนะ
แดนเซอร์ค่ะแดนเซอร์ แดนเซอร์รุ่นเบญจเพสพร้อมกับทุเรียนขึ้นมาถ่ายภาพเลยค่ะ
แต่จริงนางบ่ มีโซเชียลเนาะ ต้องเบิ่งหน้าเวทีอย่างเดียว
กันคันล้ำเรากันบ่สะอาดคนบ่หนีได้ขนาดเนี้ยสนอง
ก็ <laughs> อยู่จนแจ้งหมดแล้วจนแปลนหมดแล้ว ครับยังไทยครับลูก
เอียงทุเรียนก่อนนะคะโชว์ทุเรียนก่อนค่ะอีกหนึ่งท่าน นี่คือ King of Fruit ค่ะเป็นราชาของผลไม้นะคะทำได้ไหมคะไม่ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะขอขอบคุณนะคะที่ศักดิ์สิทธิ์ทองประสานมากๆเลยนะคะผู้จัดการฝ่ายแผนกอาคารนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะขอบพระคุณมากๆคืนนี้ไปเจอกับเราที่ไหนนะคะ
ข้างเวทีครับผมกดแดงครับ
กี่โมงเป็นต้นไป
1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับผม
ค่ะวันนี้ขอขอบคุณต้าวหยองมากๆค่ะนะคะเทศกาลผลไม้ฤดูร้อนซึ่งจัดการถึงวันที่ดื่มขนมต่างๆมากมายก็มา เป็นอย่างไร โอเคค่ะ
อันไหนสิเว้าเก่งบ่เนี่ย
ต่อแถวนะคะต่อแถวไปหาผู้ด้านนู้นแล้วค่ะใครจะต่อคิวนะคะ
ก็ จากยิ้มอย่างเดียวพูดได้แล้วใช่ไหม ไม่ถ้าเขา พูดเก่ง entertain เป็นก็
ก็สุดยอดละ จำแม่ได้อยู่คุณ
เออ ว่าไปยังเอามาส่งเสริมลูกเต่าว่าไปยัง
เกิดที่พ่อมืดแม่เราจะมันคือพอนี่
เพิ่นบุญบารมีมาน้ำกัน
พ่อที่แม่ เงี้ยจะเฒ่าแล้วอยู่จังสี่ล่ะทั้งพ่อทั้งลูก
อยู่กับแม่รักแห่งค่ะกันค่ะ
แม่จักปีแม่จักปีละปี
71เราจ้ะ
โอ้แข็งแรง
ยายยังแข็งแรง
โอ้ยตะกี้เบิ่งแต่ระเบียบอยู่บ้านน่ะ
เป็นยังที่รถไปบ้าน
ไปแต่ว่ามัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าเป็นยังอ่ะ เอออย่างยัง
ถาม
โอ้ไปพายุเตียงเลยจ้า
ถ้าไปวันที่13ที่อยู่ต้องถามโรงแรมด่านหน้าเนี่ย จะมา
อ๋อไปอยู่บ่ รอบสุดท้ายบ่
แม่
อ๋อ
เดี๋ยวถามวัดชักบุกเอ้ยเทศบาลชักบุก
โดนโพด
ถามไปวันที่13แต่ว่าน้องจะได้ถึงบ่ เพราะเอ็นแล้ววันที่13ไป นี่ สายหน้า
จังหวะมัน คือคิ้วเขามันนั่นเครื่องมือเปลี่ยนจ่อๆจังซี่นะเลยต้องรอยืนยันครับอาทิตย์สุดท้าย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้ไปปวดแดงไปหนีดีกว่า
ใกล้ก็กลับเป็นบ่
ใช่กว่าจ้ะเพราะว่าอยู่แถวนั้น น่ารัก
แม่ไม่ได้มาครับแม่ไปเป็นตัวแทน งานศพ
แต่น้องเพลงคน
ตัวแทนพ่อตัวแทนวง
ไม่ได้ไปเลย
งานศพของพี่ชายแอดเตาะนะครับที่ราชบุรี
ไปเนาะ
ไปบ้านไปเราไป
ไก่เนาะใหญ่
ตลาดทำ
โอ้ไม่ได้40 ปีได้30 ปีที่ใส่กัน มือถือใช้ไม่กลัวถึงทางเลย
มันอยู่มาแต่ละ
จ้ามาถึงค่ะ มาถึงหอดเสียง
ที่ราชาไปปวดแดงไม่จะบอกไก่
แม่ไม่ได้ไปแม่ลูกแม่
34ไปเหมือนกันไปไกลหรอกแต่ว่า
ข้ามไปก็นิดเดียว
ญาติก็เห็นน้ำมันคนตายนะ
แต่หนูมาติดงานไม่ได้
อันนี้ฉันเป็นไปเห็นอยู่เพราะว่าไปหัวหน้าเวทีเลย
หมุนแล้วอย่างเดียวก็ มันสมัยย้ายทำย้ายแบบหมุน
สมัยตะกี้เขาปูสาดน้อยในมือนี่เขาเจอพวก
บ้านตรงไหน
ไม่เนี่ย เมื่อนั้นมันไปวันที่1น้องติดงานที่ถ่ายละคร เลยบ่เห็น ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนั่งไปอีก ที่หนาเป็น ทาง หน้าปี คนที่จะติดงานก็บอก ก็เลยได้ไปถ่ายรูปกับหน้าก่อน ไม่รู้ได้ถ่าย
มีวันยังไม่มี
นอนเป็นเพื่อนเลย
<laughs> เงาเด็ก
พอกับปีนนางร้าน
ตี3ลุกมาหนึ่งเขา
นะจ๊ะ
ใหม่ๆตอน
ดูโทรศัพท์ทุกวันเลย พออีกกลับกันด้วย
ให้กำลังใจน้องแน่ให้กำลังใจน้องแน่ เออ บ้านเดียวกันเนี่ยลูกบ้านเดียวกัน
ว่าสิกลับไปงานมันสิบ่ทัน
ว่าเขาจะเปิดเบิดเมือนบ่
เปิดเมือง
เปิด6 โมงเที่ยง
โอ้โอ้เพราะว่าจะสวยตอนเย็นเนาะจะสวยตอนเย็น
ถ้าพ่อไปบ่ท่านหรอกค่ะเพราะว่ารถมันหลาย
แม่นที่แบบเพราะว่าเขาต้องกลับไปงานเนาะ ไปงาน
แต่การไปเด็กกับไปแล้ว